สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูดา ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาต่อกันจากคาบที่แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องตัวเราพืชและสัตว์ เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะ ซึ่งจากคาบที่แล้วนะคะ คุณครูได้สั่งการบ้านนักเรียนไป ก็ได้เห็นนะคะว่าที่บ้านของนักเรียนมีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาต่อกันในเรื่องของพืช ว่าพืชนั้นมีลักษณะอย่างไร และมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย
จากการที่เราได้ชมวิดีโอไปนะคะ เราก็จะได้รู้แล้วว่า สิ่งไหนคือพืชและสิ่งไหนคือสัตว์ โดยทั้งพืชและสัตว์นั้น เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่ ซึ่งลักษณะของสิ่งมีชีวิตจะประกอบไปด้วย 1. กินอาหารได้ 2. ขับถ่ายได้ 3. หายใจได้ 4. เคลื่อนไหวได้ 5. เจริญเติบโตได้ และ 6. มีลูกหลานได้ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า พืชและสัตว์ มีรูปร่างลักษณะอย่างไร และประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ โดยพืชจะประกอบไปด้วย ดอก ใบ ผล ลำต้น และก็ราก ส่วนสัตว์นั้น จะประกอบไปด้วย ตา ผิวหนัง หู จมูก ปาก ขาและเท้า จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตแล้ว ทั้งพืชและสัตว์ คุณครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะตอบคำถามของคุณครูได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันในโปรแกรม Quizizz ตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะ หลังจากนั้นรอสักครู่ เราจะปรากฏหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนกดที่สีเขียวนี่เลย แค่นี้นะคะ เราก็ได้ทำแบบทดสอบแล้ว นี่นะคะก็คือโจทย์ภาพใดไม่ใช่พืช แล้วให้นักเรียนกดตอบ หากนักเรียนตอบผิดนะคะ ก็จะขึ้นสีแดงขึ้นมา และอันดับนักเรียนจะไม่เพิ่มขึ้น และนี่คือข้อที่2 ภาพนี้คือสัตว์ใช่หรือไม่ และหากนักเรียนตอบถูกนะคะ ก็จะขึ้นสีเขียวขึ้นมา และอันดับของเราก็จะเลื่อนขึ้น บวกกับไอเทมที่เราได้เพิ่มขึ้นมา และเมื่อนักเรียนเล่นจบนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้านี้นะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ห้องของเราด้วยนะคะ สู้ๆนะคะนักเรียน คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ